มา เอฟซี เจอเผาะหนังแล้วครับผม เต็ม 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 จกเอา จกเอาเลย นิ้วสั้นจิ้มเข้าไป เสะ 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 ไป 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 บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ กุได ถือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC มานะผม เก็บเห็ดเผาะฝ้ายนะ เต็มคอนเทนเนอร์เลย เต็มคอนเทนเนอร์อยู่ หลายครับ หลายแน่ หลายพลึกหลายพลืออยู่ ใส่ครบๆอยู่นี่ นี่ นี่ดูดิ ปลาอึ่ง นี่ มีหมด นี่ มีหมดนี่ มา เก็บเอาก่อน เพาะฝ้าย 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 เฮ้ย เช็คก่อน เช็ค ฮึด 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 ปลาต้องมา เข้ามา ไป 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 ควรเนี่ยมาเนี่ยเว้ย ไปใส่ไปนำ เอาไป ฮึด ฮึด ยังบ่แก่ หน่อยตัว นี่ไหนทีนะ เพาะฝ้าย เพาะฝ้าย ตามสูตร มันบ่ได้เอาหยังใส่มาคือเก่า ปกติ ไม่ใช่เรื่องแปลก ฮึด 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 นี่นะ ถามว่าแล้วแต่มักอะ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักนะครับผม ถ้าถามว่าแซ่บ สำหรับผมว่าเพาะหนังไม่แซ่บกว่านะ เพาะหนังแซ่บกว่า นี่แม่นหมดครับนี่ แม่นฝ้ายมัน แม่นเพาะฝ้ายหมดอันนี้ โอ้ ออกสีขาวเลย เอานิ้วสั้นจิ้มเข้าไป นี่ครับ เฮ้ย โอ้ เปื่อยแล้วเว้ย เฮ้ย เปื่อยแล้วสิ กลับทางเก่าแล้ว ไม่เป็นเชื้อราใหม่แล้ว นี่ เอา นิ้วสั้นจิ้มเข้าไป เสะ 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 ไป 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 ปู๊ ไป ไป มือไป ไป บ้า จักนำมายัง แต่กวบๆ นี่ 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 เอ๊ะ เออ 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 หลักอะไรเนี่ย เอา แม่นหมดนี่ หาเห็ดละโงกบ่ได้ครับมื้อนี้ บ่เห็นเห็ดละโงกมื้อนี้ กะว่ามื้อนี้ต้องเต็มป่าแน่ ผลสุดท้ายบ่มีซ้ำมื้อนี้ครับผม มา เอฟซี เนี่ย พี่บ่าวตัวแบบนี้ พี่บ่าวแบบนี้ ต้องพิธีรีตรองมากมาย อ่อนครับ ยังบ่แก่ ยังไม่แก่ เนี่ยครับ หยิบเปลือยแล้วยังขาวข้างในขาวๆ อยู่ เต็ม เต็มอันเนี้ย เต็มอันเนี้ยสิน ปลาตัวสีเบิ่ง เดี๋ยว หลักอะไรเนี่ย โอ้ย เต็ม เต็มหม้อเลยเนี่ย ผมบอก โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ สิน หมดเลย เออ สิน สิน นี่ แม่นหมดนี่ โลกเลนี่ พุ้นนะ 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 นี่นะ โอ้ย มาเหยียบเห็ดกูแล้ว ปะโถ ไปไกลมาเด้อ ลมเลยดีขึ้นหน้าตายมาเอ้ย คุณหมา คุณหมาเจ้าคะ นี่แม่น ตัวนี้เน่าแล้ว อ่ะ พอ ไปต่อ เดินหน้าต่อ นี่ เดี๋ยวมองเดียว เต็มไหมเนี่ย เนี่ย เอาเผาะหนังผสมหน่อยพี่น้อง เอาแต่ฝ้ายมากก็ไม่ดี นี่ครับ เผาะหนัง นี่ สวย แต่ก็ไม่เยอะละ นี่ครับ เผาะหนัง นี่ก็ใช่ ออกง่ายๆ โอเค เอฟซีนะ นี่ครับ เอฟซีนะ มา เอฟซี เจอเผาะหนังแล้วครับผม เต็ม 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 จกเอา จกเอาเลย มา เอฟซี เจอเผาะหนังแล้วครับผม เต็ม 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 จกเอา จกเอาเลย โอเคนะผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เอฟซีนะ รอครับ รอ สวัสดีครับ